สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านการเขียนจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 กันนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาทบทวนหลักกันก่อนนะครับว่าหลักนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากหลักหน่วยนะครับ ต่อไปก็เป็นหลักสิบนะครับ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสนนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นหลักล้านนะครับ ต่อจากหลักล้านก็เป็นหลัก10ล้านนะครับ หลักร้อยล้าน หลักพันล้าน หลักหมื่นล้าน หลักแสนล้าน แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ ตรงนี้นะครับเรามาดูนะครับ1อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ1นะครับ1อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเท่ากับ10นะครับ1อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ100นะครับ1อยู่ในหลักพันก็มีค่าเท่ากับ1,000นะครับ1อยู่ในหลักหมื่นก็มีค่าเท่ากับ10,000 1อยู่ในหลักแสนก็มีค่าเท่ากับ100,000นะครับนักเรียนลองสังเกตดูนะครับ สมมติว่าเรานับนะครับ ถ้าเรานับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ แสดงว่า10หน่วยมีค่าเท่ากับ1 10นะครับ ถ้าเรานับทีละ10นะครับ10 20 30 40 50 60 70 80 90 10 10 10 10ก็คือ100นะครับ ดังนั้น100คือ10 10นะครับ 1,000 ก็คือ10ร้อยนะครับ 10,000 ก็คือ10พัน นะครับ 100,000 ก็คือ10หมื่นนะครับ1ล้านก็คือ10แสนนะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็จะสรุปได้ว่านะครับ จำนวนหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักที่อยู่ทางขวานะครับ ที่อยู่ติดกันนะครับ จะมีค่าเป็น10เท่านะครับ จะมีค่ามากกว่าเป็น10เท่านะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับว่าจำนวนที่เราเห็นบนนี้นะครับ จะสามารถอ่านได้ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับก่อนที่จะอ่านนะครับ คุณครูขอชี้แจงให้นักเรียนได้รับทราบก่อนว่า วิธีการอ่านจำนวนนะครับ เราจะอ่านเป็นชุดนะครับ การอ่านเป็นชุดนะครับ1ชุดจะมีอยู่6หลักนะครับ ยกตัวอย่างในข้อนี้นะครับคุณครูจะใส่สีให้นักเรียนเห็นชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนี่คือ1ชุดนะครับ แล้วก็หลักล้านหลักสิบล้านหลักร้อยล้านหลักพันล้านหลักหมื่นล้านแล้วก็หลักแสนล้านนี่คือเป็นอีก1ชุดนะครับ ดังนั้นวิธีการอ่านเราก็จะอ่านเป็นชุด1ชุดมี6หลักนะครับ โดยที่ดูตัวอย่างนะครับ สมมติว่าจำนวนนี้นะครับ เราก็จะอ่านว่า 111,111 ล้าน นะครับ ตรงนี้เราอ่านเป็นชุดของหลักล้านนะครับ เราก็จะอ่านได้ว่า 111,111 ล้านนะครับ แล้วก็ตามด้วยจำนวนในชุดนี้นะครับ ก็คือ 111,111 นั่นเองนะครับ เมื่ออ่านรวมกันนะครับก็จะได้ว่า 111,111 ล้าน 111,111 นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับมาดูตัวอย่างถัดไปนะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับเป็นจำนวนที่มี6หลักนะครับนั่นก็คือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับเป็นจำนวนที่มี6หลักนะครับ7อยู่ในหลักแสน6อยู่ในหลักหมื่น4อยู่ในหลักพัน2อยู่ในหลักร้อย0อยู่ในหลักสิบแล้วก็1อยู่ในหลักหน่วยนะครับ สามารถเขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้นะครับ และสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือได้อย่างไรครับหรือสามารถอ่านได้ว่าอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการอ่านคุณครูบอกแล้วว่าเราอ่านทีละชุดในนี้เป็น1ชุดนะครับเพราะว่ามี6หลักเราจึงอ่านได้ว่า 764,201 นะครับ ถ้าเลข1นะครับที่อยู่ในหลักหน่วยนะครับเป็นหลักสุดท้ายของจำนวนนั้นนะครับเราจะออกเสียงว่าเอ็ดนะครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะครับจำนวนนี้เป็นจำนวน8หลักนะครับอย่างที่คุณครูบอกไปนะครับว่าเวลาเราอ่านเราจะอ่านทีละชุดนะครับ1ชุดจะมีอยู่6หลักนะครับดังนั้นอันนี้คือชุดที่1นะครับแล้วก็อันนี้คือชุดในชุดหลักล้านนะครับชุดที่2นะครับทีนี้เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้นะครับแล้วเวลาเราจะอ่านหรือเขียนเป็นตัวหนังสือได้อย่างไรนะครับอย่างที่ครูบอกไปว่าเราจะอ่านทีละชุดดังนั้นเราเริ่มอ่านจากชุดนี้ก่อนนะครับชุดนี้คือเลข2อยู่ในหลัก10ล้านแล้วก็เลข1อยู่ในหลักล้านดังนั้นเมื่อรวมกันก็จะเป็น21นะครับ21แต่เป็น21ล้านนะครับเป็น21ล้านแล้วก็ตามด้วยจำนวนในชุดนี้นะครับเราก็จะเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า21,049,039นั่นเอง นะครับโอเคนะครับนักเรียนพอจะเข้าใจนะครับไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะครับตัวอย่างถัดไปนะครับเป็นจำนวนที่มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นจำนวนที่มี10หลักนะครับหลักมากสุดอยู่ที่หลักไหนครับหลักมากสุดอยู่ที่หลักพันล้านนะครับสามารถเขียนเป็นตัวเลขไทยได้อย่างไรครับได้ดังนี้นะครับ แล้วสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือหรืออ่านได้ว่าอย่างไรครับ คุณครูได้แจ้งในเบื้องต้นไปแล้วว่าเราจะอ่านทีละชุดนะครับดังนั้นชุดนี้นะครับมี6หลักนะครับแล้วก็ชุดถัดไปนะครับมีอยู่4หลักนะครับซึ่งในชุดนี้เราก็จะอ่านได้ว่า 9,018 ใช่ไหมครับแต่ว่าใน 9,018 นี้เป็นชุดของหลักล้านนะครับดังนั้นเราจะต้องอ่านว่า 9,018 ล้านแล้วตามด้วย 753,020 นั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้จึงอ่านว่าอย่างไรครับทวนอีกรอบ 9,018 ล้าน 753,020 นั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนพอจะเข้าใจไหมครับ ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราลองไปฝึกทักษะกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับเป็นจำนวน 6 หลักนะครับ 9 อยู่ในหลักหน่วย 8 อยู่ในหลัก 10 0 อยู่ในหลักร้อย 7 อยู่ในหลักพัน 7 อยู่ในหลักหมื่น แล้วก็ 1 อยู่ในหลักแสนนะครับ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้นะครับ แล้วเขียนเป็นตัวหนังสือได้อย่างไรครับ หรือเวลานักเรียนอ่านนักเรียนจะอ่านว่าอย่างไร เราก็อ่านว่า 177,089 นั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ พอจะอ่านได้ใช่ไหมครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับเป็นจำนวน 7 หลักนะครับ เป็นจำนวน 7 หลักนะครับ เอ๊ะทำไม 6 ในหลักนี้ถึงเป็นสีชมพูนะครับ ที่คุณครูใส่สีชมพูเพราะว่าอยากให้นักเรียนได้เห็นชัดเจนนะครับ ว่าการอ่านนะครับ เราจะอ่านเป็นชุด 1 ชุดมีอยู่ 6 หลักนะครับ ดังนั้น 6 ในที่นี้นะครับจะเป็นอีก 1 ชุดนะครับ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้อย่างไร ไปดูกันเลยนะครับ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้นะครับ แล้วเวลาอ่านเราจะอ่านอย่างไรนะครับ เราก็อ่าน 6 ล้านก่อนนะครับ 6 ล้านแล้วตามด้วย 492,400 เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ พอจะอ่านได้ใช่ไหมครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปเลยนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ เป็นจำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 เป็นจำนวน 8 หลักนะครับ เป็นจำนวน 8 หลัก เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ แล้วสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือหรืออ่านจำนวนนี้ได้อย่างไรครับ เราก็อ่านได้ว่า 35 ล้านใช่ไหมครับ 35,591,978 นักเรียนอ่านได้ดังนี้ไหมครับ ลองฝึกดูนะครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปเลยนะครับ ตัวอย่างถัดไปเป็นจำนวน 9 หลักนะครับ เป็นจำนวน 9 หลักนะครับ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้นะครับ เวลาเขียนเป็นตัวหนังสือหรืออ่านจำนวนนะครับ เราจะอ่านเป็นชุดนะครับ 1 ชุดมีอยู่ 6 หลักนะครับ ดังนั้นชุดนี้คือเป็น 1 ชุดนะครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นอีก 1 ชุดนะครับ ชุดนี้เป็นอีก 1 ชุดมีอยู่ 3 หลักนะครับ เราจะเห็นได้ว่า 1 อยู่ในหลักล้านนะครับ 0 อยู่ในหลัก 10 ล้าน แล้วก็ 7 อยู่ในหลักร้อยล้านนะครับ ดังนั้นชุดนี้อ่านรวมกันได้ว่าอย่างไรครับ อ่านได้ว่า 701 นะครับ 701 แต่อยู่ในชุดของหลักล้าน เราจึงอ่านได้ว่า 701 ล้าน แล้วตามด้วย 485,043 นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนพอจะอ่านได้เขียนได้ใช่ไหมครับ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ นักเรียนลองไปฝึกฝนดูนะครับ แล้วก็เผื่อเวลาเจอจำนวนนะครับที่มีหลายๆหลักนะครับในชีวิตประจำวันหรือเห็นผ่านตานะครับ นักเรียนจะได้อ่านได้อย่างถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูขอจบการนำเสนอเรื่องของการอ่านการเขียนจำนวนนับที่เกินแสนนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ